เทคนิคในการทำคอนเทนต์เพื่อที่จะกำหนดทิศทางเพจนะคะ ลองเอาเทคนิคไปใช้ดูสำหรับคนที่กำลังจะเปิดเพจ หรือว่าคนที่เปิดเพจมาสักระยะหนึ่งแล้ว แต่ว่าเพจยังไม่มีทิศทางนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเราต้องวางแผนการทำคอนเทนต์เลยว่าเราอยากจะให้กลุ่มเป้าหมายที่มากดไลค์มากด Follow เราเนี่ยมากดติดตามเพจเราเนี่ยเป็นกลุ่มเป้าหมายไหนนะคะ อย่างเช่น อยากจะได้กลุ่มพนักงานประจำอยากจะได้กลุ่มเกษตรกร อยากจะได้กลุ่มที่ขายเสื้อผ้า อยากจะได้กลุ่มที่ขายเครื่องสำอาง หรือว่าอยากจะได้กลุ่มที่เป็นคนที่อยากจะทำออนไลน์นะคะ การกำหนดทิศทางเพจนั้นน่ะมันก็คือการทำคอนเทนต์เพื่อดึงคนเหล่านั้นเข้ามานะคะ สมมติว่าเราอยากจะได้ฐานแฟนหรือว่ากลุ่มเป้าหมายของเรานะคะ ที่มากดไลค์มากด Follow เพจเราเนี่ยคือคนกลุ่มที่อยากจะออกมาสร้าง personal brand อย่างโค้ชเองใช่ไหมคะ เราก็ต้องทำคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับการออกกล้องยังไง การเขียนคอนเทนต์ยังไง การคิดหัวข้อยังไง การไลฟ์ยังไงให้สวย การทำคลิป การทำภาพ การพูด คือการคิดเนื้อหาหรือว่าการเขียนหัวข้อคอนเทนต์เนี่ย ก็จะไปดึงกลุ่มคนที่อยากจะทำออนไลน์ อยากจะออกมาสร้าง personal brand นะคะ เป็นคอนเทนต์ที่แก้ปัญหาเกี่ยวกับการขึ้นมาบนออนไลน์ เกี่ยวกับการออกมาสร้างแบรนด์นะคะว่า เขามีปัญหาอะไรบ้างที่ไม่กล้าออกกล้อง ที่ไม่รู้ว่าจะกำหนดทิศทางเพจยังไง ที่ไม่รู้ว่าจะเขียนหัวข้อยังไงนะคะ เราก็ต้องทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องพวกนั้นนะคะทำให้เราเนี่ยก็จะได้ฐานแฟนที่ต้องการขึ้นมาบนออนไลน์ ที่ต้องการออกมาสร้าง personal brand คอนเทนต์จะเป็นตัวกำหนดฐานแฟนของเรากลุ่มเป้าหมายของเราที่เราอยากจะสื่อสารนะคะ สิ่งนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็น key แพงมากๆเลยสำหรับคนที่อยากจะขึ้นมาบนออนไลน์นะคะนำเทคนิคนี้ไปวางแผนทำคอนเทนต์เพื่อที่เพจคุณจะได้โตเร็ว แล้วก็สื่อสารกับกลุ่มคนที่เป็นฐานแฟนของคุณจริงๆนะคะสำหรับใครที่ต้องการสร้าง personal brand ต้องการเอาตัวเองขึ้นมาบนออนไลน์นะคะ ต้องการทำให้คนรู้จักทำให้คนจดจำและโดดเด่นบนออนไลน์นะคะ ก็กดไลค์กด follow กด see first ไว้เลยนะคะ เผื่อว่าจะไม่พลาดไลฟ์แล้วก็วิดีโอใหม่ๆที่โค้ชจะอัปโหลดนะคะ หรือสำหรับใครที่สนใจคอร์สออนไลน์ก็สามารถทักไปที่ Line @coach Elina ได้เลยนะคะ หรือใครที่ต้องการเทคนิคดีๆ เคล็ดลับดีๆ ในการสร้าง personal brand นะคะ ก็กดติดตามเพจนี้ไว้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ